นักศึกษาคะสำหรับม้วนที่2หน้าที่2นี้นะคะเราจะมาต่อกันที่สาระสรุปเรื่องเช่าทรัพย์ซึ่งบรรยายโดยอาจารย์วิมานกฤตพลวิมานขอเชิญนักศึกษารับฟังได้เลยค่ะ
หัวข้อต่อมาเป็นเรื่องการชดใช้ค่าใช้จ่ายแก่ผู้เช่า ซึ่งเป็นหน้าที่อีกประการหนึ่งของผู้ให้เช่า โดยที่มาตรา 547 บัญญัติให้ผู้เช่า ในการที่ผู้เช่านะครับต้องเสียค่าใช้จ่าย ไปโดยความจำเป็นและสมควรเพื่อรักษาทรัพย์สินซึ่งเช่านั้นเท่าใด ผู้ให้เช่าจำต้องชดใช้ให้แก่ผู้เช่า เว้นแต่ค่าใช้จ่ายเพื่อบำรุงรักษาตามปกติ และซ่อมแซมเพียงเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าที่อีกประการหนึ่งของตัวผู้ให้เช่าที่จะต้องจ่ายให้แก่ผู้เช่านะครับ เป็นไปตามมาตรา 547 ต่อมาครับในหัวข้อเรื่องของความรับผิดในความชำรุดบกพร่องและการรอนสิทธิ์นะครับ แต่จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อคือ 1. กรณีทรัพย์สินที่เช่าชำรุดบกพร่อง ถ้าหากว่ามีทรัพย์สินที่ให้เช่าชำรุดบกพร่องเนี่ย ผู้ให้เช่าจะมีความรับผิดกรณีเป็นไปตามมาตรา 549 กรณีที่ผู้ให้เช่าส่งมอบทรัพย์สินซึ่งเช่านั้นโดยสภาพที่ไม่เหมาะแก่การใช้เพื่อประโยชน์ที่เช่า ผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้นะครับ เป็นไปตามมาตรา 549 ที่ให้นำมาตรา 472 ถึงมาตรา 474 ในส่วนของลักษณะซื้อขายมาใช้ หัวข้อที่ 2 ครับ ความรับผิดของผู้ให้เช่ากรณีผู้เช่าถูกรอนสิทธิ์เป็นไปตามมาตรา 549 ที่ให้นำบทบัญญัติของกฎหมายลักษณะซื้อขายมาใช้กับความรับผิดของผู้เช่าในการรอนสิทธิ์โดยอนุโลม ในหัวข้อที่ 3 การบอกกล่าวให้ผู้ให้เช่าจัดการแก้ไขความชำรุดบกพร่อง ในหัวข้อนี้เป็นความรับผิดของผู้ให้เช่า กรณีที่ทรัพย์สินให้เช่าเนี่ยเกิดความชำรุดบกพร่อง ตามมาตรา 550 ซึ่งมีมาตรา 551 เนี่ยนะครับบัญญัติไว้ว่าถ้าความชำรุดบกพร่องแห่งทรัพย์สินที่เช่านั้น ไม่เป็นเหตุถึงแก่ผู้เช่าต้องปราศจากการใช้และประโยชน์ และผู้ให้เช่ายังแก้ไขได้ไซผู้เช่าต้องบอกกล่าวแก่ผู้ให้เช่าให้จัดการแก้ไขความชำรุดบกพร่องนั้นก่อน ถ้าและผู้ให้เช่าไม่จัดทำให้คืนดีภายในเวลาอันสมควร ผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้ หากว่าความชำรุดบกพร่องนั้นร้ายแรง ในหัวข้อต่อมาครับเป็นหน่วยที่10นะครับ เนื้อหาหลักๆจะเป็นเรื่องของหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้เช่าในหัวข้อแรกเป็นเรื่องของการใช้และสงวนทรัพย์สินที่เช่าครับแบ่งออกเป็น3เรื่องหลักๆ1คือการใช้ทรัพย์สินที่เช่ามาตรา 552 บัญญัติว่าอันผู้เช่าจะใช้ทรัพย์สินที่เช่าเพื่อการอย่างอื่นนอกจากที่ใช้กันตามประเพณีนิยมปกติหรือการดังกำหนดไว้ในสัญญาท่านว่าหาอาจทำได้ไม่ ในส่วนที่2เป็นการสงวนทรัพย์สินที่เช่าเป็นหน้าที่ประการต่อมาที่อยู่ในมาตรา 553 บัญญัติว่าผู้เช่าจำต้องสงวนทรัพย์สินที่เช่านั้นเสมอกับวิญญูชนจะพึงสงวนทรัพย์สินของตน และต้องบำรุงรักษาทั้งทำการซ่อมแซมเล็กน้อยด้วยในส่วนนี้นอกจากที่ผู้เช่าจะต้องสงวนทรัพย์สินที่เช่าเสมอกับวิญญูชนจะพึงสงวนทรัพย์สินของตนเองแล้วผู้เช่ายังมีหน้าที่ตามบทบัญญัติดังกล่าวอีกคือจะต้องบำรุงรักษาทรัพย์สินที่เช่าและหากว่าทรัพย์สินที่เช่ามานั้นเกิดความเสียหายเล็กน้อยผู้เช่าก็ย่อมจะต้องทำการซ่อมแซมด้วยเพื่อให้ทรัพย์สินที่ผู้ให้เช่าส่งมอบให้ผู้เช่าได้ใช้หรือได้รับประโยชน์อยู่ในสภาพอันดีอยู่เสมอนะครับแต่ถ้าหากเป็นการซ่อมใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ให้เช่าที่จะต้องทำการซ่อมแซมหัวข้อที่3ครับการให้ผู้เช่าหรือตัวแทนเข้าตรวจทรัพย์สินหน้าที่นี้นะครับ ผู้เช่าจำต้องยอมให้ผู้ให้เช่าหรือตัวแทนของผู้ให้เช่าเข้าตรวจดูทรัพย์สินที่เช่าเป็นครั้งคราวในเวลาและระยะเวลาอันสมควรทั้งนี้มีเหตุผลอันเนื่องมาจากผู้ให้เช่าได้ส่งมอบการครอบครองทรัพย์สินแก่ผู้เช่าผู้ให้เช่าอาจจะเป็นห่วงว่าทรัพย์สินมีสภาพอย่างไรและผู้ให้เช่าอาจจะทำการตรวจดูทรัพย์สินว่าผู้เช่าใช้หรือสงวนทรัพย์สินเป็นไปตามข้อกำหนดหรือสัญญาหรือไม่ด้วยนะครับ หัวข้อต่อมาครับหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้เช่าในการซ่อมแซมและการจัดการเพื่อปกป้องภยันตรายแก่ทรัพย์สินแบ่งออกเป็น2หัวข้อหลักนะครับ1คือกรณีมีเหตุที่ผู้ให้เช่าต้องซ่อมแซมทรัพย์สิน หน้าที่ในส่วนของผู้เช่านี้เป็นไปตามมาตรา 556 ซึ่งบัญญัติว่าถ้าในระหว่างเวลาเช่ามีเหตุต้องซ่อมแซมทรัพย์สินซึ่งเช่านั้นเป็นการเร่งด่วนและผู้ให้เช่าประสงค์จะทำการอันจำเป็นเพื่อจะซ่อมแซมเช่นว่านั้นไซท่านว่าผู้เช่าจะไม่ยอมให้ทำนั้นไม่ได้ แม้ถึงว่าการนั้นจะเป็นความไม่สะดวกแก่ตนถ้าการซ่อมแซมเป็นสภาพที่ต้อง กินเวลานานเกินสมควรจนเป็นเหตุให้ทรัพย์สินนั้นไม่เหมาะแก่การที่ใช้เพื่อประโยชน์ที่เช่ามาผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้ ในส่วนที่2กรณีที่ผู้เช่าต้องแจ้งเหตุให้แก่ผู้ให้เช่าโดยพลัน ตามมาตรา 557 ที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้เช่าจะต้องแจ้งเหตุให้แก่ผู้ให้เช่าโดยพลัน 3 กรณีคือ 1. ถ้าทรัพย์สินที่เช่านั้นชำรุดควรที่ผู้ให้เช่าจะต้องซ่อมแซมก็ดี หรือ 2. ถ้าจะต้องจัดการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อปัดป้องภยันตรายแก่ทรัพย์สินนั้นก็ดี หรือ 3. ถ้าบุคคลภายนอกลุกล้ำเข้ามาในทรัพย์สินที่เช่าหรือเรียกอ้างสิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งเหนือทรัพย์สินนั้นก็ดีผู้เช่าต้องแจ้งเหตุให้แก่ผู้ให้เช่าโดยพลันเว้นแต่ผู้ให้เช่าจะทราบถึงเหตุนั้นๆอยู่ก่อนแล้วถ้าหากว่าผู้เช่าละเลยเสียไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติดังกล่าว ผู้เช่าจะต้องรับผิดต่อผู้ให้เช่าเมื่อผู้ให้เช่าต้องเสียหายอย่างใดๆเพราะความละเลยชักช้าของผู้เช่านั้นหัวข้อต่อมาครับเป็นเรื่องของการดัดแปลงหรือต่อเติมทรัพย์สินที่เช่าแบ่งออกเป็นกรณีที่ 1 กรณีผู้เช่าดัดแปลงหรือต่อเติมทรัพย์สินที่เช่าซึ่งมาตรา 558 บัญญัติว่า อันทรัพย์สินซึ่งเช่านั้นถ้ามิได้รับอนุญาตของผู้ให้เช่าก่อน ผู้เช่าจะทำการดัดแปลงหรือต่อเติมอย่างหนึ่งอย่างใดหาได้ไม่ถ้าและผู้เช่าทำไปโดยมิได้รับอนุญาตของผู้ให้เช่าเช่นนั้นไซเมื่อผู้ให้เช่าเรียกร้องผู้เช่าจะต้องทำให้ทรัพย์สินนั้นกลับคืนคงสภาพเดิมทั้งจะต้องรับผิดต่อผู้ให้เช่าในความสูญหายหรือบุบสลายอย่างใดๆอันเกิดแต่การดัดแปลงต่อเติมนั้นด้วย ในส่วนที่ 2 ความรับผิดของผู้เช่าในกรณีละเมิดนะครับหัวข้อนี้เป็นกรณีที่เกิดขึ้นจากความรับผิดของผู้เช่าที่ทำการดัดแปลงหรือต่อเติมทรัพย์สินที่เช่าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ให้เช่าทำให้ผู้เช่าจะต้องนำทรัพย์สินที่เช่าให้กลับคืนสู่สภาพเดิมเมื่อผู้ให้เช่าเรียกร้อง หน้าที่ต่อมาของผู้เช่าคือการชำระค่าเช่าซึ่งมาตรา 559 บัญญัติว่าถ้าไม่มีกำหนดโดยสัญญาหรือโดยจารีตประเพณีว่าจะพึงชำระค่าเช่าณเวลาใด ท่านให้ชำระเมื่อสิ้นระยะเวลาอันได้ตกลงกำหนดกันไว้ทุกคราวไปกล่าวคือ ถ้าเช่ากันเป็นรายปีก็พึงชำระค่าเช่าเมื่อสิ้นปีถ้าเช่ากันเป็นรายเดือนก็พึงชำระค่าเช่าเมื่อสิ้นเดือนนะครับในส่วนต่อมาในการบอกเลิกสัญญากรณีผู้เช่าไม่ชำระค่าเช่านะครับในเรื่องนี้เป็นเสมือนผลจากการที่ผู้เช่าไม่ชำระค่าเช่าซึ่งก่อให้เกิดสิทธิแก่ผู้ให้เช่าในการบอกเลิกสัญญาหัวข้อต่อมาเป็นเรื่องของการรับและส่งคืนทรัพย์สินที่เช่าแบ่งออกเป็น2หัวข้อครับคือ 1 บทสันนิษฐานตามกฎหมายว่าผู้เช่าได้รับทรัพย์สินที่เช่าในสภาพที่ซ่อมแซมดีแล้วซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติของมาตรา 561 ซึ่งบัญญัติว่าถ้ามิได้ทำหนังสือลงลายมือชื่อของคู่สัญญาแสดงไว้ต่อกันว่าทรัพย์สินที่ให้เช่ามีสภาพเป็นอยู่อย่างไร ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้เช่าได้รับทรัพย์สินที่เช่านั้นไปโดยสภาพอันซ่อมแซมดีแล้วและเมื่อสัญญาได้เลิกหรือระงับลงผู้เช่าก็ต้องส่งคืนทรัพย์ในสภาพเช่นนั้นเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินนั้นมิได้ซ่อมแซมไว้ในขณะส่งมอบหัวข้อที่2ครับการส่งคืนทรัพย์สินที่เช่าเป็นหัวข้อที่ต่อจากหัวข้อที่แล้วกรณีที่สัญญาเช่าได้เลิกหรือระงับลงไม่ว่าด้วยสาเหตุใดก็ตามผู้เช่าจะต้องส่งคืนทรัพย์สินที่เช่าในสภาพอันซ่อมแซมดีแล้วแต่ในมาตรา 561 ตอนท้ายกฎหมายก็ได้กำหนดข้อยกเว้นในการส่งมอบว่าบางกรณีผู้เช่าที่ส่งคืนทรัพย์สินที่เช่าอาจส่งคืนในสภาพที่ไม่ได้ซ่อมแซมไว้ดีก็ได้หากพิสูจน์ได้ว่าขณะที่ผู้ให้เช่าส่งมอบทรัพย์สินที่เช่าแก่ผู้เช่าทรัพย์สินที่เช่านั้นอยู่ในสภาพไม่ได้ซ่อมแซมไว้ดี ต่อมาครับในหัวข้อความรับผิดของผู้เช่าในการสูญหายหรือบุบสลายนะครับ มาตรา 562 วรรค 1 บัญญัติว่าผู้เช่าจะต้องรับผิดในความสูญหายหรือบุบสลายอย่างใดๆอันเกิดขึ้นแก่ทรัพย์สินที่เช่าเพราะความผิดของผู้เช่าเองหรือของบุคคลซึ่งอยู่กับผู้เช่าหรือของผู้เช่าช่วงกรณีนี้นะครับในความรับผิดของผู้เช่าในความสูญหายหรือบุบสลายอาจมีความหมาย3ประการคือ 1. ทรัพย์สินที่เช่าสูญหายไป 2. ทรัพย์สินที่เช่าถูกทำลายหรือ 3. ทรัพย์สินที่เช่าไม่สูญหายแต่ถูกรอนสิทธิ์นะครับคำว่าบุบสลายก็อาจมีความหมายในทำนองเดียวกันเช่นผู้เช่าขับรถที่เช่าชนเสาไฟฟ้าทำให้รถบุบสลายเป็นต้นนะครับต่อมาครับหัวข้อในเรื่องของความระงับแห่งสัญญาเช่าและการบอกเลิกสัญญาเช่านะครับส่วนแรกสัญญาเช่าระงับเมื่อถึงกำหนดเวลาที่ตกลงกันเป็นไปตามมาตรา 564 และในส่วนที่2กรณีเช่าถือสวนและเช่านามาตรา 565 ก็บัญญัติว่าการเช่าถือสวนนั้น ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเช่ากันปีหนึ่งส่วนการเช่านาก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเช่ากันตลอดฤดูทำนาปีหนึ่ง หัวข้อที่3กรณีกำหนดเวลาเช่าไม่ปรากฏในความที่ตกลงหรือไม่พึงสันนิษฐานได้นะครับมาตรา 566 นะครับบัญญัติไว้ว่าคู่สัญญาฝ่ายใดจะบอกเลิกสัญญาเช่าในขณะเมื่อสุดระยะเวลาอันเป็นกำหนด ชำระค่าเช่าก็ได้ทุกระยะแต่จะต้องบอกกล่าวให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัวก่อนชั่วกำหนดเวลาชำระค่าเช่าระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อยแต่ไม่จำต้องบอกกล่าวล่วงหน้ากว่า2เดือน หัวข้อต่อมาครับในกรณีทรัพย์สินซึ่งให้เช่าสูญหายตรงนี้ผมจะแบ่งออกเป็น2หัวข้อนะครับ1คือทรัพย์สินซึ่งให้เช่าสูญหายทั้งหมดนะครับถ้าทรัพย์สินซึ่งให้เช่าสูญหายทั้งหมดมาตรา 567 บัญญัติไว้ว่าสัญญาเช่าก็ย่อมระงับไปด้วยส่วนหัวข้อที่2กรณีทรัพย์สินซึ่งให้เช่าสูญหายไปเพียงบางส่วนนะครับมาตรา 568 บัญญัติว่า ถ้าทรัพย์สินซึ่งให้เช่าสูญหายไปแต่เพียงบางส่วนและมิได้เป็นเพราะความผิดของผู้เช่ากฎหมายกำหนดให้ผู้เช่าจะเรียกให้ลดค่าเช่าลงตามส่วนที่สูญหายก็ได้นะครับหัวข้อต่อมาครับกรณีการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินซึ่งให้เช่ามาตรา 569 บัญญัติว่าอันสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์นั้น ย่อมไม่ระงับไปเพราะเหตุโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินซึ่งให้เช่า โดยผู้รับโอนย่อมรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ของผู้โอนซึ่งมีต่อผู้เช่านั้นด้วย ในเบื้องต้นจะเห็นได้ว่าหากเป็นสัญญาเช่าสังหาริมทรัพย์เมื่อผู้ให้เช่าโอนกรรมสิทธิ์ในสังหาริมทรัพย์ซึ่งให้เช่าสัญญานี้ก็จะระงับลงเพราะเหตุโอนกรรมสิทธิ์ในสังหาริมทรัพย์ ทำให้ผู้รับโอนไม่ต้องรับไปซึ่งสิทธิและหน้าที่ของผู้โอนแต่อย่างใดอันเป็นการแปลกลับจากมาตรา 569 วรรคหนึ่งที่กฎหมายกำหนดให้สัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ไม่ระงับเพราะเหตุโอนกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ที่ให้เช่าและทำให้ผู้รับโอนอสังหาริมทรัพย์ย่อมรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ของผู้โอนซึ่งมีต่อผู้เช่าด้วยกล่าวคือผู้รับโอนจะต้องผูกพันตามสิทธิและหน้าที่ตามสัญญาเดิมที่ผู้โอนกับผู้เช่ามีต่อกันโดยถือเสมือนว่าผู้รับโอนได้เข้ามาแทนที่ผู้โอนในการเป็นผู้ให้เช่าแทนผู้โอน หัวข้อสุดท้ายของการเช่าทรัพย์ครับเป็นกรณีของการครองทรัพย์สินที่เช่าเมื่อสิ้นกำหนดเวลาเช่านะครับเป็นไปตามมาตรา 570 ซึ่งบัญญัติว่าในเมื่อสิ้นกำหนดเวลาเช่าซึ่งได้ตกลงกันไว้นั้นถ้าผู้เช่ายังคงครองทรัพย์สินอยู่และผู้ให้เช่ารู้ความแล้วไม่ทักท้วงไซท่านให้ถือว่าคู่สัญญาเป็นอันได้ทำสัญญาใหม่ต่อไปไม่มีกำหนดเวลาหากพิจารณาจากมาตรา 564 นะครับแล้วสัญญาเช่าย่อมระงับเมื่อสิ้นกำหนดเวลาที่ได้ตกลงกันโดยไม่ต้องบอกกล่าวก่อนแต่กรณีตามมาตรา 570 นี้เมื่อสิ้นกำหนดเวลาเช่าซึ่งได้ตกลงกันไว้คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะผู้เช่ายังไม่ได้แสดงเจตนาอะไรออกมาว่าจะเลิกสัญญาหรือจะขอทำสัญญาเช่าต่อจากผู้ให้เช่าโดยผู้เช่านิ่งเสียกรณีเช่นนี้ก่อให้เกิดผลในทางกฎหมายได้หากผู้เช่ายังคงครองทรัพย์สินที่เช่าอยู่โดยผู้ให้เช่าก็ทราบแล้วแต่ไม่ทักท้วงโดยสัญญาใหม่นี้เป็นสัญญาที่ต่อเนื่องมาจากสัญญาเดิมซึ่งสัญญาใหม่จะถือว่าเป็นการเช่าที่ไม่มีกำหนดเวลา สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับการเช่าทรัพย์นะครับขอให้นักศึกษาไปศึกษาจากหน่วยที่ 9 และหน่วยที่ 10 ในเรื่องของเช่าทรัพย์ 1 และเช่าทรัพย์ 2 ครับ
นักศึกษาคะจากที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิมานกฤตพลวิมานนั้นท่านบรรยายเรื่องของสัญญาเช่าทรัพย์นะคะซึ่งสรุปเป็นประเด็นสำคัญออกได้เป็น ประเด็นบทเบ็ดเสร็จทั่วไป หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ให้เช่าและผู้เช่าและประเด็นความระงับแห่งสัญญาเช่านะคะสำหรับช่วงเวลาที่เหลือประมาณ14นาทีนี้จะเป็นการสรุปสาระของหน่วยที่11เช่าซื้อค่ะบรรยายโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ภวัฒน์ วัชระดาวันนะคะขอเชิญนักศึกษาติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
สัญญาเช่าซื้ออยู่ในเอกสารการสอนชุดวิชากฎหมายพาณิชย์1หน่วยที่ 11 ซึ่งแบ่งคำสอนออกเป็น2ตอนคือ ตอนที่ 11.1 ว่าด้วยลักษณะทั่วไปของสัญญาเช่าซื้อ ตอนที่ 11.2 ว่าด้วยการเลิกสัญญาเช่าซื้อ จากความในบทบัญญัติมาตรา 572 สัญญาเช่าซื้อจะต้องเป็นเรื่องเจ้าของทรัพย์สินเอาทรัพย์สินออกให้เช่าฉะนั้นสัญญาเช่าซื้อก็คือสัญญาเช่าทรัพย์บวกคำมั่นว่าจะขายสัญญาเช่าทรัพย์เป็นสัญญาที่ตกลงให้ผู้เช่าได้ใช้หรือได้รับประโยชน์ในทรัพย์สินและผู้เช่าตกลงจะให้ค่าเช่าเป็นค่าตอบแทนคำมั่นเป็นคำขอให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นคำขอที่มุ่งต่อการผูกพันกันด้วยสัญญาจึงเป็นคำเสนอด้วยในตัว ตัวอย่างคำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินแก่ผู้เช่าเช่นเมื่อทำสัญญาขายนากันแล้วต่อมาทำหนังสือมีข้อความว่า ถ้าผู้ขายมีเงินมาไถ่คืนเมื่อใดผู้ซื้อจะคืนให้เมื่อนั้นดังนี้เป็นคำมั่นว่าจะขายตามตัวบทนิยามลักษณะสัญญาเช่าซื้อมาตรา 572 ต้องเป็นเรื่องผู้ให้เช่าให้คำมั่นว่าจะขาย ไม่ใช่เรื่องผู้เช่าสัญญาว่าจะซื้อถ้าเป็นเรื่องผู้เช่าให้คำมั่นว่าจะซื้อทรัพย์สินที่ตนเช่าต้องบังคับกันตามบทบัญญัติมาตรา 454 ตามหลักทั่วไปในเรื่องซื้อขายอันหนึ่งคำมั่นว่าจะขายที่ว่ามานี้จะต้องมีขึ้นในขณะที่ทำสัญญาเช่านั้นไม่ใช่มาตกลงกันภายหลังเป็นสัญญาอีกอันหนึ่งซึ่งถ้าหากมาตกลงกันในภายหลังย่อมไม่เป็นสัญญาเช่าซื้อยกเว้นแต่เป็นเรื่องตกลงกันแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมสัญญาเช่าเดิมที่ได้ทำไปแล้วนั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อตกลงในสัญญาเช่าเดิมจึงเป็นสัญญาเช่าซื้อได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าตามสัญญาเช่ามีข้อความว่า ผู้ให้เช่าขอให้สัญญาว่าหากผู้เช่าจะซื้อที่ดินแปลงนี้ผู้ให้เช่าจะขายให้ในราคาที่ดินที่ใกล้เคียงกันเมื่อผู้เช่ายอมซื้อผู้ให้เช่าจะขายให้แก่ผู้อื่นไม่ได้ ดังนี้ย่อมเป็นคำมั่นในการซื้อขายตามมาตรา 454 วรรคแรก เป็นสัญญาเช่าที่มีคำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินเหมือนกันแต่ก็ยังไม่เป็นสัญญาเช่าซื้อ เพราะไม่มีข้อตกลงว่าผู้เช่าได้ใช้เงินเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้คราวตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในมาตรา 572 อย่างไรก็ดี แม้จะไม่มีคำมั่นของผู้ให้เช่าซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์สินแก่ผู้เช่าแต่ผู้ให้เช่า อาจให้คำมั่นว่าจะให้ทรัพย์สินตกเป็นสิทธิ์แก่ผู้เช่าก็ได้ ผู้เช่าจะสั่งให้โอนแก่ผู้ใดก็เป็นสิทธิ์ของผู้เช่า จึงไม่ใช่เรื่องผู้เช่าจะได้กรรมสิทธิ์ เป็นเพียงให้สิทธิแก่ผู้เช่าเท่านั้น ลักษณะเช่าซื้อตามมาตรา 572 ประการสุดท้ายก็คือต้องมีข้อตกลงอันเป็นเงื่อนไขว่า ผู้เช่าได้ใช้เงินเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้คราว โดยเหตุที่สัญญาเช่าซื้อเป็นสัญญาเช่าทรัพย์จึงต้องมีข้อตกลงว่าจะให้ค่าเช่า และตามสัญญาเช่าซื้อ ค่าเช่าจะต้องเป็นเงิน เงินนี้จะกลายเป็นราคาซื้อในภายหลังเมื่อได้ใช้เงินครบถ้วนแล้ว ที่ว่าจำนวนเท่านั้นเท่านี้คราว หมายถึงจำนวนคราวไม่ใช่จำนวนเงิน อาจตกลงกันชำระเงินคราวเดียวก็ได้ อันหนึ่ง จำนวนเงินที่ใช้แต่ละงวดแต่ละคราวนั้นอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ดังนั้น ลักษณะของสัญญาเช่าซื้อจึงแตกต่างจากสัญญาซื้อขาย หรือสัญญาจะซื้อจะขาย หรือสัญญาซื้อขายผ่อนชำระราคา ผลของสัญญาเช่าซื้อก็คือ ต้องทำสัญญาเป็นหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นการเช่าซื้อทรัพย์สินประเภทใด ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์มิฉะนั้นย่อมเป็นโมฆะ การทำเป็นหนังสือเป็นแบบของสัญญา จะเฉพาะเพียงมีหลักฐานเป็นหนังสือจึงจะฟ้องร้องบังคับคดีกันเท่านั้นไม่ได้ การทำเป็นหนังสือก็ต้องเป็น ลงลายมือคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย จะลงชื่อเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นมิได้เพราะสัญญาเช่าซื้อเป็นนิติกรรมสองฝ่าย นอกจากการทำเป็นหนังสือดังกล่าวแล้วก็ต้องนำบทบัญญัติลักษณะเช่าทรัพย์มาใช้บังคับด้วย เมื่อได้ใช้ เงินครบถ้วนตามสัญญาแล้ว กรรมสิทธิ์ก็ตกเป็นของผู้เช่าซื้อตั้งแต่เมื่อนั้น จึงต้องบังคับกันตามบทบัญญัติลักษณะซื้อขายด้วย ถ้าทรัพย์สินที่เช่าซื้อกันนั้นเป็นทรัพย์สินตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 456 วรรคแรก ก็ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยมิฉะนั้นย่อมตกเป็นโมฆะตามมาตรา 456 วรรคแรก ต่อไปจะกล่าวถึงการเลิกสัญญาเช่าซื้อซึ่งจะแบ่งเป็น2ตอนคือ 1. การเลิกสัญญาของผู้เช่าซื้อ 2. การบอกเลิกสัญญาของผู้ให้เช่าซื้อ 1. การบอกเลิกสัญญาของผู้เช่าซื้อ มาตรา 753 บัญญัติว่าผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาในเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้ด้วยส่งมอบทรัพย์สินกลับคืนให้แก่เจ้าของโดยเสียค่าใช้จ่ายของตนเอง มาตรา 573 นี้ให้สิทธิ์แก่ผู้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญา ไม่ได้ให้สิทธิ์แก่ผู้ให้เช่าซื้อบอกเลิก จะบอกเลิกในเวลาใดไม่จำกัด เช่นเช่าซื้อกันได้เพียง15วันผู้เช่าซื้อจะบอกเลิกสัญญาก็ย่อมทำได้ แม้จะเช่าซื้อกันเป็นเวลาถึง1ปีบอกเลิกได้เสมอโดยไม่ปรากฏว่าฝ่ายใดผิดสัญญา การบอกเลิกจะต้องปฏิบัติอย่างไรนั้นต้องบังคับกันตามมาตรา 386 อันเป็นหลักทั่วไปคือการแสดงเจตนาแก่คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งในที่นี้ได้แก่ผู้เช่าซื้อแสดงเจตนาต่อผู้ให้เช่าซื้อว่าตนขอเลิกสัญญา เมื่อบอกเลิกสัญญาแล้วผู้เช่าซื้อต้องส่งมอบทรัพย์สินกลับคืนให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อโดยเสียค่าใช้จ่ายของตนเองซึ่งจะตกลงกันให้ฝ่ายผู้ให้เช่าซื้อเป็นผู้เสียก็ได้ แต่อาจมีกรณีที่ไม่อาจส่งมอบคืนได้เช่นตามฎีกาที่ 73/2500 522 วินิจฉัยว่า โจทก์ผู้เช่าซื้อไม่ได้ใช้รถยนต์ตามสัญญาเช่าซื้อเพราะตำรวจยึดไปสอบสวน กรณีรถคันนั้นถูกลักมาโจทก์บอกเลิกสัญญาได้โดยไม่ต้องคืนรถแก่จำเลยผู้ให้เช่าซื้อ เมื่อบอกเลิกสัญญาคู่สัญญาแต่ละฝ่ายจำต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งได้กลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิม กล่าวคือ ผู้เช่าซื้อต้องคืนทรัพย์สินที่เช่าซื้อแก่ผู้ให้เช่าซื้อซึ่งมาตรา 573 ดังกล่าวก็บัญญัติไว้แล้วว่าให้ผู้เช่าซื้อส่งมอบทรัพย์สินกลับคืนให้เจ้าของคือผู้ให้เช่าซื้อส่วนผู้ให้เช่าซื้อก็ต้องคืนบรรดาเงินที่ได้รับแก่ผู้เช่าซื้อจนทั้งสิ้นและต้องบวกดอกเบี้ยให้แก่ผู้เช่าซื้อด้วยคิดตั้งแต่เวลาที่รับไว้ ส่วนการที่ผู้เช่าซื้อได้ใช้ทรัพย์สินที่เช่าซื้อเพราะผู้ให้เช่าซื้อยอมให้ใช้ตามสัญญาเช่าซื้อนั้น ก็ต้องใช้เงินตามควร แห่งการใช้หรือถ้าหาก ในสัญญาเช่าซื้อมีข้อสัญญากำหนดให้ใช้เงินกันในเมื่อเลิกสัญญาจะใช้เงินจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นการตอบแทนในการที่ผู้เช่าซื้อได้ใช้ทรัพย์สินที่เช่าซื้อก็ย่อมต้องใช้ตามนั้น ซึ่งอาจตกลงกันไว้ก่อนว่าให้ใช้เงินเท่ากับจำนวนเงินเช่าซื้อก็เป็นได้ นอกจากนี้เมื่อมีการเลิกสัญญาโดยผู้เช่าซื้อเป็นฝ่ายบอกเลิกผู้ให้เช่าซื้อจึงไม่มีสิทธิเรียกเงินค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระจากผู้เช่าซื้อแต่ประการใด ประการที่ 2 การบอกเลิกสัญญาของผู้ให้เช่าซื้อ มาตรา 574 บัญญัติว่าในกรณีผิดนัดไม่ใช้เงิน2คราวติดๆกัน หรือกระทำผิดสัญญาในข้อที่เป็นส่วนสำคัญเจ้าของทรัพย์สินจะบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้ถ้าเช่นนั้นบรรดาเงินที่ได้ใช้มาแต่ก่อนให้ริบเป็นของเจ้าของทรัพย์สินและเจ้าของทรัพย์สินชอบที่จะกลับเข้าครองทรัพย์สินนั้นได้ด้วย อันหนึ่งในกรณีกระทำผิดสัญญาเพราะผิดนัดไม่ใช้เงินซึ่งเป็นคราวที่สุดนั้น ท่านว่าเจ้าของทรัพย์สินชอบที่จะริบบรรดาเงินที่ได้ใช้มาแล้วแต่ก่อนและกลับเข้าครองทรัพย์สินนั้นได้ต่อเมื่อระยะเวลาใช้เงินได้พ้นกำหนดไปอีกงวดหนึ่ง พึงทราบเสียก่อนว่ากรณีผิดนัดอันเป็นการผิดสัญญา คู่สัญญาไม่ใช้สิทธิ์เลิกสัญญาก็ดีหรือไม่มีสิทธิ์เลิกสัญญาก็ดี ผู้ให้เช่าซื้อก็ยังมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนฐานผิดสัญญาตามหลักทั่วไป เมื่อไม่ใช้สิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาผู้เช่าซื้อก็ไม่มีหน้าที่ส่งมอบทรัพย์สินที่เช่าซื้อ สิทธิเลิกสัญญาของผู้ให้เช่าซื้อจึงแยกพิจารณาได้เป็น2หัวข้อคือ ข้อที่ 1 การผิดนัดไม่ใช้เงิน การผิดนัดต่างกับการค้างชำระ การค้างชำระอาจไม่เกิดจากการผิดนัดก็ได้ การผิดนัดเป็นการผิดสัญญาอย่างหนึ่งย่อมศึกษาได้จากคำอธิบายกฎหมายลักษณะนี้ ตามมาตรา 574 ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์หมายถึงผู้เช่าซื้อผิดนัดและเป็นการผิดนัดไม่ใช้เงิน2คราวติดกันถ้าผิดนัด2คราวไม่ติดกันก็เป็นกรณีไม่ต้องด้วยตัวบทผู้ให้เช่าซื้อจะบอกเลิกสัญญาไม่ได้ อย่างไรก็ดีหากมีข้อสัญญาว่าผู้ให้เช่าซื้อไม่ชำระค่าเช่าซื้องวดใด เพียงงวดเดียวไม่ต้องถึง2งวดหรือแม้เป็น2งวดแต่ไม่ติดกัน ผู้ให้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญาได้ดังนี้ก็ย่อมใช้บังคับกันได้ ตามบทบัญญัติมาตรา 574 วรรค 2หมายความว่างวดก่อนสุดท้ายไม่มีการผิดนัดถ้ามีการผิดนัดก่อนงวดสุดท้ายจะทำให้การผิดนัดงวดคราวที่สุดนั้นเป็นการผิดนัดครั้งที่2ก่อนจะบังคับกันได้ตามวรรคแรกอยู่แล้ว เช่น กำหนดชำระกัน12งวด ชำระงวดที่1ถึง11โดยไม่ผิดนัด แต่ผิดนัดงวดที่12อันเป็นงวดสุดท้ายเป็นกรณีตามวรรค2แต่ถ้าผิดนัดงวดที่11และงวดที่12เป็นกรณีตามวรรคแรกของมาตรา574ที่บัญญัติว่า ระยะเวลาใช้เงินได้พ้นกำหนดไปอีกงวดหนึ่ง ในความจริงก็ไม่ใช่ระยะเวลาใช้เงินเพราะไม่มีกำหนดเวลาใช้เงินกันแล้ว เนื่องจากระยะเวลาใช้เงินงวดสุดท้ายคราวที่สุดได้ผ่านพ้นไปแล้ว จึงหมายความว่า ต้องบอกเลิกสัญญากันก่อนเช่นเดียวกับวรรคแรกเพราะเป็นบทบัญญัติที่ต่อเนื่องกันมา ข้อขอ สิทธิบอกเลิกสัญญาของผู้ให้เช่าซื้อเพราะผู้เช่าซื้อกระทำผิดสัญญาในข้อที่เป็นสาระสำคัญ ในเรื่องนี้ต้องพิเคราะห์ข้อเท็จจริงเป็นเรื่องเรื่องไป เช่นมีข้อสัญญาห้าม โอนสิทธิตามสัญญาเช่าซื้อให้แก่บุคคลภายนอก กลับโอนสิทธิให้แก่บุคคลภายนอกไป ถือว่าเป็นการผิดสัญญาในข้อที่เป็นสาระสำคัญได้ ผลของการบอกเลิกสัญญา คู่สัญญาแต่ละฝ่ายจำต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งได้กลับคืนสู่ฐานะที่เป็นอยู่เดิมเช่นเดียวกับการบอกเลิกสัญญาของผู้เช่าซื้อ ผู้ให้เช่าซื้อไม่ต้องคืนบรรดาเงินที่ผู้เช่าซื้อได้ใช้มาแต่ก่อน ส่วนจะเรียกค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระได้หรือไม่นั้น เคยมีคำพิพากษาฎีกาที่ 691/2501 และ 545/2509 วินิจฉัยไว้ว่า ผู้ให้เช่าซื้อเรียกค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระ จนถึงวันเลิกสัญญาหรือก่อนเลิกสัญญาได้ ต่อมา จึงมีฎีกาที่ 1195/2511 ประชุมใหญ่และฎีกาที่ 01/2513 วินิจฉัยว่า เมื่อมีการผิดสัญญาเช่าซื้อโดยผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าซื้อตามมาตรา 574 ผู้ให้เช่าซื้อมีสิทธิ์เพียง เข้าครอบครองทรัพย์สินที่เช่าซื้อ และริบเงินค่าเช่าซื้อที่ส่งมาแล้วเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์เรียกค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระอีก แต่ผู้ให้เช่าซื้อมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทนเพราะการไม่ชำระหนี้ของผู้เช่าซื้อจนเป็นเหตุให้มีการเลิกสัญญา อันได้แก่ ค่าเช่าทรัพย์ตลอดเวลาที่ผู้เช่าซื้อครอบครองทรัพย์อยู่ตามมาตรา 391 วรรค 3 เท่านั้น และถ้าทรัพย์ที่คืนมาเสียหาย ผู้เช่าซื้อก็ต้องรับผิดนอกเหนือไปจากความเสียหายอันเกิดจากการใช้ทรัพย์โดยไม่ชอบอีกด้วย ครับทั้งหมดทั้งสิ้นที่ได้บรรยายมา ถือเป็น เนื้อหาและสาระของ สัญญาเช่าซื้อซึ่งน่าจะทำให้ ผู้ศึกษา ได้เข้าใจ ทั้งการเกิด ผลและการสิ้นสุดของสัญญา เช่าซื้อขอบคุณครับ
จบการบรรยายในม้วนที่ 2 ขอให้นักศึกษากรุณารับฟังเทปเสียงเรื่องจ้างแรงงานในม้วนที่ 3 หน้าที่ 1 ต่อไปค่ะ